สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกัน ก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนโสด คนโสดคะในช่วงนี้เนี่ยตัวของคุณนะคะจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากเลย เป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะมีคนเนี่ยให้ความสนใจในตัวคุณ ดูสิคะเราได้เป็นไพ่ The Sun ขึ้นมานะ คือตัวของคุณนะจะมีออร่าจะมีแสงออกมาจากตัวนะคะ ทำให้ใครหลายๆคนแอบชื่นชมคุณอยู่ในตอนนี้แล้วด้วยความที่ตอนนี้นะคะ ตัวของคุณเนี่ยเป็นที่จับตามองของคนหลายคน มันทำให้คุณควรที่จะต้องระวังนะคะ ไอ้เรื่องที่เราอยากให้ระวังเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาชอบคุณ เข้ามาพยายามทำความรู้จักพยายามเข้ามาตื้อคุณนะคะ แต่คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเขาเหมือนจะมีพันธะอยู่แล้วนะคะ ดูสิมันเป็นไพ่สิบถ้วยขึ้นมา คนคนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ได้แต่งงานมีลูกแล้วนะคะ ก็เป็นคนที่มีแฟนมีคนรักมีความสัมพันธ์ที่มันจริงจังมากๆอยู่ ซึ่งคนคนนี้เขาได้มาเจอกับคุณแล้วเขารู้สึกชอบคุณมากๆเลยอ่ะ เขารู้สึกว่าตัวของคุณนะคะ เป็นคนที่น่าสนใจ มีความลับในตัวคุณที่เขาอยากที่จะทำความค้นหานะคะ แล้วด้วยความที่คุณอ่ะเป็นเหมือนสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเขา มันเลยทำให้คนคนนี้พร้อมที่จะทำงานหนัก พร้อมที่จะทุ่มเทในการที่จะเอาชนะใจคุณ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัว เพราะคนคนนี้เนี่ยเหมือนเวลาถ้าเขาอยากได้อะไรสักอย่าง เขาก็จะแบบสู้สุดใจเลยอะจนกว่าเขาจะได้มานะคะ แต่พอเขาเบื่อ เขาก็ทิ้งขว้างได้แบบง่ายดาย เราเลยอยากให้คุณเนี่ยค่อยๆทำความรู้จักคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้ให้ดีๆดีกว่า อย่าเพิ่งรีบเร่งในการที่จะสานความสัมพันธ์กับใครนะคะสำหรับคนที่กำลังจะเข้ามานะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร การเข้ามาของเขานะคะ มันจะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนเนี่ยคือต้องทำงานร่วมกันนะคะ เขาเป็นลูกค้าของเราก็เลยทำให้เราเนี่ยจะต้องเข้าไปติดต่อกับเขา ก็เลยได้ทำความรู้จักกันอะไรแบบนี้ ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ให้คุณเนี่ยพยายามอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆเอาไว้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณอยู่นิ่งอย่างเงี้ยได้ มันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาไม่สามารถที่จะเข้ามาทำอะไรคุณได้อ่ะ อืม เขาอาจจะมีความหลงไหลหรือว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากที่จะนอกใจคนรักเพื่อมาหาคุณก็จริง แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่เล่นด้วยสักอย่างอ่ะ ความสัมพันธ์ลับๆ หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันผิดอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะเกิดได้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Achieve ตัวคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนกับรางวัลนะคะ เป็นสิ่งที่เขาจะต้องเอาชนะให้ได้ เพื่อที่จะได้รางวัลที่มันน่าตื่นเต้น มันเป็นอะไรที่เขาคิดว่าถ้าเขาสามารถที่จะเอาชนะใจคุณได้อะมันจะทำให้คนรอบตัวของเขาอะเหมือนกับยอมรับในตัวเขา ยอมรับในเสน่ห์ ยอมรับในคารมของเขาอะไรแบบนี้ Getting to know each other แล้วก็ unrequited love ยิ่งคุณได้ทำความรู้จักคนคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณก็จะได้ค้นเจอว่าคนคนนี้เนี่ย เขาไม่สามารถที่จะให้ความรักคุณได้ ไม่สามารถที่จะเปิดตัวคุณกับคนรอบข้างได้ ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์มันถูกพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขามีคนของเขาอยู่แล้ว มันก็เลยไม่มีที่ให้คุณยืนในชีวิตของเขาแบบที่เป็นตัวเป็นตนนะคะ สามารถที่จะอยู่ได้ก็จริงนะ แต่คุณจะต้องอยู่ในที่ที่มืดๆ หรือว่าไปอยู่ใต้เงาของคนที่เป็นตัวจริงของเขา Let your friends help you นะคะ เรามองว่าในช่วงนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่ามีใครเตือนคุณถึงคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตอะ ก็รับฟังไว้ก็ดีนะคะ อย่าคิดว่าคนอื่นแบบไม่หวังดีกับเราอะ อืม อยากให้ฟังคนรอบตัวให้เยอะๆ ถ้ามีคนทักหรือว่ามีคนเตือนอะไรนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณแล้วก็คนคุยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่เลย เป็นความสัมพันธ์ที่มีการทำร้ายใจกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมากอะในการที่จะประคับประคอง คุณรู้สึกว่าทั้งคุณแล้วก็คนคุยเข้ากันไม่ค่อยได้นะคะ คุยกันคนละภาษา คุยกันทีไรก็ต้องทะเลาะกัน หรือว่ามันจะมีเรื่องทำให้เราแบบรู้สึกเดือดร้อนใจ รู้สึกว่าไม่ค่อยสงบใจเลยอะ ตั้งแต่ได้คุยกับคนคนนี้นะคะ คุณคิดอยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์มันทำให้คุณเป็นทุกข์มากๆ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะเดินออกมาได้ เพราะในใจลึกๆของคุณก็คาดหวังแหละว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันน่าจะดีขึ้นนะคะ อืม ตัวคนคุยของคุณน่ะ เขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาเนาะ ไม่ได้มีการทำให้คุณรู้เลยอะว่าเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เดินหน้าต่อไปในทิศทางไหน คนคนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเอง เขาเป็นคนที่ รอบคอบในการที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมา เขาต้องมั่นใจก่อนนะว่าคุณกับเขาจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ เขาถึงจะแสดงความรู้สึกออกมาว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่มั่นใจคนคนนี้คือจะไม่ยอมแสดงอะไรออกมาให้คุณได้เห็นเลย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เขารู้สึกใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะไม่มีอะไรที่มาแบบ confirm คุณได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่คุณเหมือนอยู่บน roller coaster ค่ะ คือทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่แบบเรียบนิ่งเลยอะ มันจะมีการขึ้นแล้วก็มีการลงอยู่ตลอดเวลานะคะ พอมาในช่วงนี้เนี่ย เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวคนคุยมันจะโอเคมากขึ้น ถามว่ามันจะดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันไม่ได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่มันก็จะไม่แย่ไปกว่าที่มันเคยเป็นมาก่อน มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยได้สงบจิตสงบใจตัวเองมากขึ้น พอมาในช่วงนี้นะคะ ตัวคนคุยของคุณเนี่ย เขาจะได้มีการตกตะกอนทางความคิดมากขึ้นนะว่าเขาต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันเดินหน้าต่อไปในทิศทางไหน ด้วยความจริงใจของคุณที่มันส่งถึงเขาอะค่ะ เขาเห็นนะว่าคุณอะใช้ความอดทนมากๆเลยในการที่จะอยู่ข้างเขา ตรงเนี้ยมันทำให้เขาซึ้งใจ แล้วก็มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะให้โอกาสคุณ อยากที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์ตรงเนี้ยได้ไปต่อ มันก็เลยทำให้คุณจะได้เห็นนะคะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ เขาจะค่อยๆเปิดใจให้กับคุณ แล้วก็บางคนน่ะมันจะมีการคุยกันแบบเปิดใจเลยว่าเขารู้สึกยังไง และเขา เหมือนมี trauma อะไรมาในอดีตนะคะ ที่ทำให้เขากลายมาเป็นเขาในวันนี้นะคะ อะไรที่ทำให้เขาไม่กล้าที่จะเปิดใจกับคุณ คือเขาอะจะระบายมันออกมา คุณจะได้เห็นด้านที่มันอ่อนแอของเขา ด้านที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะได้เห็น แล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทำความเข้าใจกันน่ะนะคะ อะไรที่มันเคยเป็นเหมือนกับปัญหา อะไรที่คุณคิดว่าคุณไม่เข้าใจในตัวเขา คุณก็จะได้ทำความเข้าใจ แล้วตรงเนี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเปลี่ยนเลยนะ มันจะพลิกไปเลยอะ อะไรที่มันไม่ work นะคะ หลังจากเนี้ยมันก็จะดีมากขึ้น ความสัมพันธ์มันจะเต็มไปด้วยความสุข มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมองเห็นความหวังอะดูสิคะ มันได้เป็นไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็เป็นไพ่สิบถ้วยขึ้นมา คือความสัมพันธ์หลังจากเนี้ยมันจะเต็มไปด้วยความสุข จะเต็มไปด้วยความเข้าใจแล้วก็รอยยิ้มนะคะ ตัวคนคุยของคุณจะใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะ จะ take care แล้วก็จะทำให้คุณรู้อะค่ะว่าเขาเองก็ค่อนข้างซีเรียสมากๆกับความสัมพันธ์กับคุณนะ คนคุยของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Rebirth ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยจะได้มีการเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ ตอนแรกความสัมพันธ์มันค่อนข้างดิ่งมากๆเลย เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณไม่มีความสุข แต่หลังจากที่คุณได้ปรับความเข้าใจกันน่ะ ความสัมพันธ์มันเหมือนแบบ มันเปลี่ยนไปเลยอะเออ มันมีความสดใส มันมีความสดชื่นเกิดขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกได้อะค่ะว่ามันมีพลังงานดีๆนะคะ เกิดขึ้นระหว่างคุณสองคน เวลาที่คุณได้คุยกัน คุณคุยกันถูกคอมากขึ้น ไม่ได้มี dead air ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คุณต้องทะเลาะกันน่ะ อืม Forgiving and learning นะคะ คุณสองคนได้เรียนรู้บทเรียนที่มันสำคัญที่สุดในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ นั่นก็คือการให้โอกาสแล้วก็การให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เป็นอะไรที่เรามองว่าคุณไม่ทันได้คิดเลยนะว่ามันจะเกิดขึ้น บางคนน่ะคือมันเหมือนคุณคุณคิดแล้วอะว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันต้องลงเอยแบบแย่แน่ๆเลยอะคือคงต้องแบบเดินจากกันแน่ๆ แต่ทำไปทำมามันกลับกลายเป็นว่าเราได้มีโอกาสที่จะให้อภัยกันแล้วก็ได้โอกาสในการที่จะจับมือกันเดินหน้าต่อไปอะค่ะ Playfulness แล้วก็ Honeymoon นะคะ ดูซี่ไพ่ก็เข้ามา confirm นะคะว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้ต่อไปก็จะเต็มไปด้วยความราบรื่นนะคะ คุณสองคนเนี่ยจะได้สานความสัมพันธ์กันด้วยความรู้สึกกระชุ่มกระชวย เป็นความรู้สึกอบอุ่นหัวใจนะคะ มันจะเต็มไปด้วยความสุข มันจะเต็มไปด้วยโมเมนต์ดีๆ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเก็บเอาไว้ในความทรงจำไปอีกนานๆเลยอะนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมีความตึงเครียดนะคะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันมาจากการที่คุณตั้งความหวังในตัวคนรักไว้สูงมากๆ แล้ววันหนึ่งคนรักไม่สามารถที่จะทำให้คุณพอใจได้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนโลกมันกำลังจะถล่มอะค่ะ คุณ ไม่เข้าใจอะว่าทำไมคนรักถึงไม่ยอมทำตามที่คุณต้องการ ใน เรื่องอื่นๆอะคือเขาก็ทำตามใจคุณนะ แต่ทำไมในเรื่องบางเรื่องที่คุณคาดหวัง ในเรื่องที่คุณต้องการให้เขาแบบทำตามใจคุณอะทำไมเขาถึงทำไม่ได้นะคะ คุณรู้สึกว่าแบบ คุณอยากที่จะเอาชนะคนรักของคุณ คุณรู้สึกว่ายิ่งเขาต่อต้านคุณ ยิ่งเขาแบบ เซโนอะคุณก็ยิ่งอยากที่จะกดดัน อยากที่จะทำให้เขาอะเหมือนเป็นลูกไก่ในกำมือคุณอะอืม แบบ คุณอยากที่จะให้เขาศิโรราบกับคุณให้ได้ในวันหนึ่งนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือนช่วงเวลาที่คุณกับคนรักเล่นสงครามประสาทกันเกิดขึ้นน่ะ อืม มันมีพลังงานของการอยากเอาชนะกันสูงมากๆ จนทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันเกิดรอยร้าวเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันเป็นรอยร้าวที่ ค่อนข้างทำร้ายใจทั้งสองฝ่ายเลยอะ อืม บางคนน่ะ คนรักของคุณถึงกับขั้นคิดเลยนะว่าควรจะไปต่อไหมกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เขารู้สึกว่าบางเรื่องอะเขาสามารถที่จะตามใจคุณได้นะ แต่ในบางเรื่องมันก็ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันขัดใจแล้วก็มัน มันทำให้เขาไม่เหลือความเป็นตัวของเขาเองอะ ถ้าเขาจะตามใจคุณในในเรื่องนั้นน่ะนะคะ อืม เป็น เป็นช่วงเวลาที่แบบ เครียดมากๆนะคะ เรามองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนน่ะจะค่อนข้างห่างกันนะคะ คุณก็จะไปอยู่กับเพื่อนของคุณ คนรอบตัวของคุณซะส่วนใหญ่ ส่วนคนรักอะเขาก็จะไปอยู่กับเพื่อนหรือว่าครอบครัวของเขา แล้วคุณอาจจะได้มีโอกาส ในการระบายกับคนรอบตัวของคุณนะคะ แล้วโชคดีอย่างหนึ่ง คือคุณน่ะมีเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรอยู่เต็มไปหมด ซึ่งเพื่อนของคุณน่ะจะเตือนสติคุณนะ เรามองว่าคุณจะได้รับคำพูดบางอย่างจากเพื่อนหรือว่าคนรอบตัว ที่มันทำให้คุณสามารถที่จะเรียกสติตัวเองกลับคืนมาได้นะคะ มันจะทำให้คุณฉุกคิดอะว่า เฮ้ย ทำไมคุณถึงไปกดดันคนรักขนาดนั้น ทำไมคุณต้องอยากที่จะไปบังคับคนรักขนาดนั้น คือคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบมารเลยอะ รู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นตัวร้ายมากๆในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณจะได้สติกลับคืนมา ในช่วงนี้นะคะ แล้วคุณน่ะจะได้กลับไปคุยกับคนรัก จะได้มีการปรับความเข้าใจกัน ซึ่งมันจะเป็นการคุยกันที่ตัวคนรักของคุณน่ะเขาจะค่อนข้างมีความเย็นชากับคุณนะคะ คุณน่ะต้องใช้ความพยายามมากเลยนะในการที่จะง้อคนรักนะคะ คือคนรักของคุณน่ะบทที่เขาจะหัวแข็ง บทที่เขาจะแบบดื้ออะเขาก็จะดื้อแบบให้คุณต้องยอมเขาเลยเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาคิดว่าเขาไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยอืมคนคนนี้เป็นคนที่ถามว่ายอมคุณไหม เขายอมมาโดยตลอด แต่ถ้าเขาจะแข็งขึ้นมา คุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะ อืม คนรักของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Sustainability การที่คนสองคนจะอยู่ด้วยกันในระยะยาวอ่ะ มันต้องใช้ความเข้าใจนะคะ คุณต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากๆ เราไม่สามารถที่จะไปคาดหวังได้อะว่าอีกคนหนึ่งจะต้องเป็นในแบบที่เราต้องการเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เราต้องพยายามหาจุดกึ่งกลางที่เรามาเจอกันง่ายๆดีกว่านะ Love yourself first ในตอนนี้นะคะ คนรักของคุณเขากำลังจะสร้าง boundaries ขึ้นมานะว่าถ้าคุณอยากที่จะไปต่อกับเขาอ่ะ คุณจะต้องเคารพเขาให้มากกว่านี้ คุณจะต้องยอมให้เขามีชีวิตเป็นของตัวเอง คุณจะต้องยอมให้เขาใช้ชีวิตในแบบที่เขาชอบนะคะ คุณไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาได้ในทุกๆเรื่อง Stay optimistic about your love life แล้วก็ this could be the one คนรักของคุณนะคะ เขารักคุณในแบบที่คุณเป็น เขาไม่เคยสร้างเงื่อนไขเลยในการที่จะรักคุณ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็คาดหวังในสิ่งเดียวกันนะคะ เขาไม่อยากให้คุณสร้างเงื่อนไขในการที่จะรักเขานะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะเรามองว่ามันดีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราเองก็ต้องลดความต้องการของเรา บางทีเราต้องลดความคาดหวังที่เรามีต่อเขาอะในการที่เราเองก็จะมีความสุข เขาเองก็จะมีความสุขด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวธาตุน้ำ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ